ครับ เอฟ ซี ครับรถคันนี้มีปัญหาเรื่องคลัตช์ลื่นนะครับหรือว่ารถวิ่งไม่ออกไม่มีกำลังนะครับ เจ้าของรถบอกว่าวิ่งขึ้นสะพานแทบจะไม่ไหวเลยช่างอาทิตย์เมื่อเช้าตอนที่ช่างอาทิตย์
ครับผม
รับงานนะแล้วก็รับ
ครับไปดูรถตู้ รถตู้
รถคันนี้เข้ามาซ่อมครับอาการมันเป็นยังไงบอก เอฟ ซี หน่อยนะ
อาการ เหมือนคนห่อเหี่ยว หมด
เฮ้ย
กำลังใจ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีเรี่ยวแรงเหรอ
เขาเขาไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีกำลังใจ
ก็ให้กินแรงเยอะไปสิ
ไม่ได้ต้องกินเอ็มร้อย
เฮ้ย
ถ้าต้องการกำลังใจต้องกินเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบ
ครับ
ตอนนี้เมื่อเช้านี่
เป็นไงวิ่งมาเป็นไง
รถรถที่หมดแรงจริงๆไม่มีแรงจริงๆไม่รู้ว่าเขาเกียร์ถอย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมปล่อยคลัตช์ผมเปิดประตูมันลงเนินมารถยังไม่เคลื่อนเลย
มันติดเบรกมือ
ไม่ติดเครื่องไม่ดับ เป็นรถเกียร์ออโต้หรือเปล่าไม่ใช่
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
ธรรมดาเข้าเกียร์ปุ๊บมันต้องวิ่งสิ
วิ่งเลย
อ่าทีนี้ไม่วิ่ง
ปล่อยคลัตช์หมด เห็นไหม
<laughs>
ดูเบรกเบรกก็ไม่มี เหยียบคันเร่งเบาๆไม่ออก
ต้องเหยียบแรงๆอ๋อ้
ต้องเหยียบแรงๆค่อยๆไหล โอ ย
โอเคช่างจันจะเฉลยให้นะครับ
มาได้ไง ครับ
ช่างจันจะเฉลยให้ว่าทำไมมันถึงวิ่งไม่ออกตอนที่ช่างอาทิตย์บอกว่าปล่อยขาแล้วไม่วิ่งนี่ครับ ผ้าขาตัวนี้ครับ มันบางครับจริงๆแล้วผ้าคลัตช์ตัวนี้ความหนามันอยู่ที่แปดมิลนะครับค่อนข้างจะหนาตอนนี้มันหายไปแล้วเหลืออยู่แค่สี่มิล ผ้าคลัตช์สี่มิลคือหายไปครึ่งหนึ่งนะครับพอมันหายปุ๊บทำให้แรงกดของหวีตัวนี้นะครับ มันกดไม่ถึง แล้วมันจับไม่ได้มันก็เลยทำให้มันฟรี นะครับหลักการทำงานของของหวีคลัตช์นะนี่ครับโอ้ฝุ่นเต็มเลย คืออย่างนี้ครับ เวลาเราเหยียบคลัตช์เนาะตัวนี้มันจะวิ่งวิ่งแบบลอยๆเพราะว่ามันไม่โดนอะไรเหยียบคลัตช์พอเราปล่อยคลัตช์ปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะปล่อยคลัตช์นะตัวจะถูกกด แน่นสนิทตัวนี้ก็ไปติดกับไฟวิน แนบสนิทเพื่อจะพา รถวิ่งนะครับแต่ทีนี้เราปล่อยคลัตช์แล้วมันแนบไม่สนิท พอมันแนบสนิทปุ๊บมันก็เป็นก็เรียกว่าฟรี นะอันนี้ขนาดเราเข้าเกียร์แล้วนะ แล้วก็ปล่อยคลัตช์เพื่อจะให้รถวิ่งแต่ตัวนี้มันฟรีอยู่กับที่ มันฟรี เพราะมันไม่จับเพราะว่ามันบาง มันจับไม่ถึงมันก็เลยฟรีทิ้งพอฟรีทิ้งปุ๊บมันก็เลยทำให้รถไม่วิ่งพอเราเหยียบคันเร่งปุ๊บมันวิ่งเพราะว่า มันฟรีทิ้งไป สี่ร้อยรอบแต่มันจับ หนึ่งร้อยรอบมันก็เลยไม่ได้แค่ หนึ่งร้อยรอบเท่ากับความเร็วอยู่ที่ยี่สิบ <laughs> นะครับทีนี้อาการที่สองนะครับช่วงที่อาการคลัตช์แข็ง เมื่อ ห้าเดือนที่ผ่านมารถคันนี้จะมีปัญหาคลัตช์แข็งเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าช่วงที่ผ้าคลัตช์จะหมดนะครับอันนี้ครับเห็นไหมครับ นี่นี่นี่เจ้าของรถดูด้วยนี่นี่นี่ นี่เศษผงนี่ครับ อือหือ นี่ออกมาเป็นก้อนเลยครับ เศษพวกนี้มันมาจากผ้าคลัตช์ เศษพวกนี้ออกมาจากผ้าคลัตช์ตอนที่ผ้าคลัตช์เหลืออยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ้าคลัตช์ใหม่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเศษผ้าคลัตช์จะมาอุดตันตรงนี้ แล้วทำให้คลัตช์มีอาการคลัตช์แข็ง สังเกตง่ายว่าเออแรกๆคลัตช์นิ่มนะพอวิ่งไปสักระยะหนึ่งคลัตช์มันเริ่มแข็งเริ่มแข็งเกิดจากปั๊มคลัตช์หรือเปล่าเกิดจากลูกสูบคลัตช์หรือเปล่าเกิดจากตัวนั้นตัวนี้คิดไปเรื่อยเปื่อย จริงๆแล้วเกิดจากตรงนี้นะครับเศษตัวนี้มาอุด พออุดปุ๊บเราเหยียบคลัตช์ก็จะมีลูกปืนตัวนี้กดลงไปครับ พอเหยียบปุ๊บ มันกดไม่ลง เพราะว่าอันนี้มันไปอัด ในขอบฟันมันอยู่ มันก็ต้องกดแรงกดแรงเพื่อจะสู้กับ เศษผงที่มันอัด ปิดรอยนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยเป็นสัญญาณเตือนว่าผ้าคลัตช์ท่านเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่ใช้รถ แรกๆขับนิ่มพอนานเข้านานเข้ารู้สึกว่าคลัตช์แข็ง ให้วิเคราะห์ไปเลยว่าผ้าคลัตช์ของท่านเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสัญญาณเตือนว่าอีกห้าเดือนหกเดือนจะเป็น แบบนี้ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับได้เปลี่ยนผ้าคลัตช์ไปแล้วนะครับวีคลัตช์ไปแล้วบอกเลยว่าโอ้โหนิ่มแน่นอนหนึ่งคลัตช์นิ่มสองออกตัววิ่งดีสาม ขับแล้วมันสบายใจแล้วมันรู้สึกว่าแบบ เหมือนรถใหม่อ่ะอ่าขับปุ๊บออกปั๊บได้เลยนะครับ นี่ครับนี่สปริงนี่ก็ไปหมดแล้วครับนี่ตัวหนอน นี่ครับหลวมนะครับ โอ้ย งานเข้าแล้วทีนี้พี่น้อง หลุดเลยนะครับ นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเป็นเนื้อเหล็กยิ่งวิ่งไม่ได้เลยถ้าใครที่ ทนใช้ฝืนใช้เนาะ นี่ครับ ถ้าหลุดออกมาแบบนี้นะ ต่อให้เหยียบคันเร่งเท่าไหร่ก็ไม่ไป ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็เข้าเกียร์ได้สมมติว่าถ้าตัวนี้มันหลุดมาแบบนี้นะ อ่าคือมีอยู่บางคันบาง คนไม่มีความรู้ช่าง ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็เข้าเกียร์ได้ทุกเกียร์เลยไม่รู้มันเกิดจากอะไร ไม่วิ่งนะรถเข้าเกียร์แล้วแต่รถไม่วิ่งเข้าเกียร์แล้วปล่อยคลัตช์รถไม่วิ่งก็คือตัวนี้แหละมันหลุดออกนะครับ มันไม่มี การเกาะนะครับ อ่าอาการคลัตช์ที่สำคัญนะพี่น้อง อาการคลัตช์ที่สำคัญมากนะครับใครที่ ใช้รถเกียร์ธรรมดาครับต้องศึกษาไว้นะครับเราต้องรู้ล่วงหน้าให้ได้ว่าก่อนคลัตช์จะหมดจะมีอาการแบบไหนถ้าคลัตช์หมดแล้วจะมีอาการยังไงนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าก่อนผ้าคลัตช์จะหมดอาการมันก็คือ คลัตช์แข็งนะครับ อ่านี่ก็ลูกปืนครับนี่ ดังแล้วครับลูกปืน นะครับ ทีนี้ยกคลัตช์วันนี้นะครับก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับคือรถคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับ ยางนี่ก็มาเปลี่ยนกับช่างจันไปนี่แหละครับ จำได้รถคันนี้เป็นรถประจำ ที่ร้านนะครับ อ่ามีเสียงดังด้วยเนี่ยเสียงแถม ได้ยินไหมครับ อันนี้คือเสียงอ่าสปริงของผ้าเบรกอาจจะเป็นตัวเตือนว่าผ้าเบรกหมดนะครับเดี๋ยวช่างยกขาเสร็จถอดล้อเช็คผ้าเบรกด้วยเด้อ นะน่าจะเป็นเสียงเตือนของผ้าเบรกนะครับ แล้วก็มีอาการซีลรั่วบางงั้นนะครับ ซีลรั่วโอ้ยางหมดดอกแล้วพี่น้องเสียศูนย์นี่ โล้นหมดแล้ว เดี๋ยวต้องตั้งศูนย์ใหม่นะครับ อ่าเช็คช่วงล่างใหม่เช็คบนใหม่ว่า มันทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับคลัตช์ก็หมดยางก็หมด นะครับแล้วก็ ต้องเปลี่ยนใหม่ <laughs> ดีนะที่เงินไม่หมดในกระเป๋า <laughs> อ่ะ นะอ่า เอฟ ซี เดี๋ยว ช่างจันจะ ตรวจเช็คคันนี้ให้ละเอียดเลยตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับตอนนี้ก็ช่างช่วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับทั้งหมดสี่คนนะครับ อ่ะ แล้วก็ช่างคนไหนนะครับหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่มีรถนะครับ มีรถแต่ดูแลรถไม่เป็นนะครับถ้ารถมีอาการเอาเข้ามาเลยครับ เอาเข้ามาเดี๋ยวช่างจันดูให้ครับดูให้วิเคราะห์ให้ว่าเกิดจากอะไรนะครับนะพอมีอาการปุ๊บเอาเข้ามาดูก่อนที่จะบานปลายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับใครที่เปลี่ยนยางสี่เส้นจากเราไปแล้วนะครับวิ่งหกเดือนครับมาสับยางหน้าหลังฟรีนะครับในช่วงที่มาสับยางเราจะได้ตรวจสอบว่ารถท่านกินยางไหมอาการตรงไหนที่มันบกพร่องไหมเราจะได้ดูแลให้ท่านเมื่อกับว่า บังคับให้เอารถเข้ามาให้เราดูแลเพื่อความปลอดภัยของท่านนั่นเองนะครับ นะเพราะว่าหลายคนก็ดูแลรถไม่เป็นหรือ ดูแลเป็นแต่ถ้าช่างดูแลจะดีกว่านะครับการที่เรามีช่างประจำนะครับดูแลให้เราก็เหมือนหมอแหละครับ มีหมอดูแลเราเป็นหมอประจำตัวเรา นั่นคือสิ่งที่ดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นใครที่มีรถนะครับก็เอาเข้ามาครับเอาเข้ามาให้เราดูแลให้นะครับ อย่างเมื่อกี้บอกว่ายางล้อหน้านะครับมันล้นนะครับ มาดูล้อหลังนะครับ มาดูล้อหลังนะครับ โอ้ยฝาครอบหายนี่เอาไหมเดี๋ยวหาให้ เออเดี๋ยวแถมให้ฟรีเลยฝาครอบเนี่ยเยอะแยะ ทำหลายอย่างนะครับแล้วก็ยางนี่ครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ยางนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่ายางมันก็เริ่มแตกรายงานแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้สี่เส้น เปลี่ยนยางสี่เส้นเช็คช่วงล่างแล้วก็ตั้งศูนย์ อันนี้ก็ชุดใหญ่ไปเลยนะครับ เอออย่างคันนี้เลยเขาก็มาครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางครับพี่น้อง เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็ทำช่วงล่างด้วยนะ นะครับคันนี้ก็ ช่วงล่างชุดใหญ่ อันนี้ช่วงล่างมีลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างถูกต้องใช่ไหมครับ อ่านี่ชุดใหญ่เลย
ไม่มีปีกนกล่าง
ไม่มีปีกนกล่างมีแต่ปีกนกบน
ส่วนนกบน
ครับทำไปตามงบ ทำตามงบของ เอฟ ซี นะครับ คันนี้นะครับช่วงล่างนะครับอันนี้ช่วงล่างอันนั้นก็เรียกว่าช่วงกลางนะครับช่วงกลางนะครับก็คือยกขาเข้าช่วงกลางนะครับกลางรถเลย แล้วก็คันนี้ก็ช่วงล่างครับคันนี้ก็ช่วงล่างครับ คันนี้ช่วงล่างมีลูกหมากบนลูกหมากล่างนะครับ อ่าแล้วก็มีลูกปืนล้อแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จาน เบรกนะครับโอ้โหคันนี้ทำหลายอย่างเลยแล้วก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางด้วยยกชุดเลย
เปลี่ยนยางด้วย
บอกเลยว่ามาที่นี่ครบจบเลยครับ หาช่างช่วยกันเลยสองข้าง โอ้ฝั่งนี้รื้อเสร็จแล้วเหรอ ป้าตัว
ครบชุดครับ
เออ หันกลับมาแป๊บเดียวรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็ ลูกหมากบนลูกหมากล่างครับช่วงล่างชุดใหญ่ครับจานเบรกไปในจานเบรกก็ไปเจียร์อยู่เนาะ นะครับทางเราก็มีบริการเจียร์จานเบรกด้วยนะครับเดี๋ยวเดินไปดูงานจานเบรกที่เราเจียร์นะครับ อ่าคนเจียร์ก็เจียร์ไปครับเจียร์เสร็จก็มาประกอบนะครับ เครื่องมือในการเจียร์จานเบรกนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออย่างดีนะครับเครื่องมือดีมีคุณภาพนะครับ เครื่องมือเจียร์จานเบรกนะครับ อันนี้เป็นจานเบรกของรถอีซูซุคันเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นการตั้งออโต้รอบสุดท้ายนะครับ อันนี้ฟังเสียงแล้วจานไม่คดนะครับจานไม่คด กินเสมอกินเนียนครับ นี่โอ้โห นิ่งเลยครับ แล้วก็สปริงตัวนี้ใส่ซับเสียงนะครับ บูทเบิร์ตตัวอย่างใส่ถูกต้องนะครับ เยี่ยมมากเลยครับอันนี้ อันนี้ล็อกเรียบร้อย อันนี้คลายถูกต้องนะครับ โอเค เยี่ยมมากผ่านนะครับเสร็จรอบนี้ก็เอาไปใส่รถได้เลย คนประกอบลูกหมากยังประกอบไม่เสร็จเลยครับพี่น้อง จานเบรกจะเสร็จแล้วนะ เจียจานเบรกเสร็จก็ต้องมาประกอบใส่กับรถนะครับ นี่ก็รถที่รอซ่อมนะครับ พอดีห้อยยังไม่ว่างนะครับห้อยตัวนี้ก็เต็มตัวนั้นก็เต็มตัวนั้นก็เต็มนะครับ ห้อยเต็ม ขอดูลูกหมากก่อนหน่อยเลยโอ้มันหลวมไปแล้ว เอ่อ ถ้าก็รถคันนี้ลูกปืนล้อมันหลวมเยอะไหม
เยอะเหมือนกันครับ
หลวมเยอะ ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนนี่วิ่งไปลูกปืนแตกล้อจะหมุนไหม
ไม่หมุน
ถ้าล้อไม่หมุนทำไง
ไม่หมุนเปลี่ยนลูกปืนอย่าง
ลากอย่างเดียวยกอย่างเดียว
ลากใช้รถลากแล้วครับ
อ่า
ติดติดอย่างนี้
โอเคนะครับ
ละลายเคยแล้ว
โอเคเดี๋ยวยังไงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวตั้งใจทำงานก่อน